สุขสบายดีนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนตอนเช้าๆเมื่อคืนก็เป็นคืนแรกที่ดงธดาก็เลยพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งภาพบรรยากาศเมื่อคืนนะพี่น้องเนาะมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเป็นคืนแรกไปเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องไป
ไม่ คุณครูนั้นยิ่งใหญ่เปรียบใส่ดินดาและฟ้า โลกากว้างก็บ่ปาน ขออวยพรแด่พวกท่านจงเฮืองคงเด้อสดใส อย่าได้มีโลคา มาเบียดเบียนพระคุณเจ้า
มักมักมักฝึกร้อง ร้องใส่ดนตรีเคยไปร้องใช่บ่
มีแต่คาราโอเกะอย่างเดียว
คาราโอเกะอย่างเดียว
อ๋อเคยลองคาราโอเกะอยู่เพื่อน
อ๋อ
อ๋อโดยโดย
ยังบ่ผ่านเวทีกันเดิม
อ๋อนี่ต้องต้องต้องมีเวลาลักซ้อมเบิ่งนะ
เออ
ลองซ้อมเบิ่งนะ
ให้เราลอง
เอาที่
เอ๊ะเอาพอดี sound check เลยลองขึ้นไปซ้อมเบิ่ง
ไป
sound check จังหน่อยนี่
จะหน่อยต้องเสร็จแล้วไปสอบอยู่ข้างหลังล่ะ เราเบิ่งเนาะ
ซ้อมเบิ่งอีหลาย เยอะแม่เว้าเฮาอยู่ก็พอนะเฮาบอก
อ่ะเดี๋ยวเลยพี่น้องบัดนี้สิพาเพิ่นขึ้นไป ฮะ มาหยังนี่ ว้าโธ่ คืองามแท้เนาะมื้อนี้จะเสื้อเฮาเนาะ
อันแนวคนมันงามเด้อ
อย่าลืมนักร้องเด้อ <laughs> นี่พี่น้อง เพิ่นมาพาลูกสาวมาสมัครของเพลงนะพี่น้องเนาะเพิ่นมาออดิชั่นก็แม่น พอเพิ่นได้สิไปประกวดอยู่ดงเห็นเนาะแม่นล่ะโดยโดย ว่าอีหลาน้อยเฮาเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่แหละเพิ่นมา โดยเกษียณ จักหน่อยก็สิขึ้นไปเซาเซ็กเนาะพี่น้องเนาะทดสอบเบิ่งเสียงเพิ่น ว่าแนวใด คุณละทั้งเรื่องเพิ่นจันตุ้ยว่าได้จันตุ้ย <laughs> จันตุ้ยอยู่เทิงนี่ไปน้องสิเซาเซ็กพี่น้องแต่หัวค่ำมาอีหลามา จันตุ้ยเฮ็ดได้เฮ็ดเราได้นี่ บ่นะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้นี่
เพลงหยังล่ะ
อันนี้ลองให้จานเพิ่นฟังเบิ่งล่ะ
เพลงหยังน่ะ
แล้วก็ไปใกล้รถเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ยิน
เพลงบุญคุณครู
คุณคุณครู่เนาะอ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
ข้าขอย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่ง และเฮาสมมักสมหวัง เป็นคนดีน้อขอบคุณ ขอบคุณนั้นได้สั่งสอน คุณครูเอ๋ยท่านอย่าได้เดือดร้อน ให้ท่านอยู่สบายดี ทั้งกายาและชีวิต
บ่ถือ บ่ถือได้นี่
จงชื่นบานเจริญเจ้า แล้วลูกติดแล้ว
อ่า เพลงลาวเลยเนาะ
โอ้ย <laughs> ลืม อ่าน้องลูกสาวหลานพี่น้องเนาะเพิ่นมาสมัครของเพลงนี่แหละอยู่พระธาตุขี้หอมเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้ข่อยลองเบิ่งก่อนแหน่ว่าซั่น เออ ก็เลยว่า อ่ะ ก็ให้โอกาสอันนึงเพิ่นให้โอกาสเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ล่อน้องมาเป็นนางแล้วไอ้ก็ทำให้ใจ ขอถามจากนางว่าเป็นหยังคือมาตัวไทยว่าเป็นหยังคือมาตัวไทย น้องหักแล้วมาทิ้งในขอถามจากนางว่าเป็นหยังเจ้าก็ใจดำตัวให้หักหัวฟัง
เอาไหมคนรอทำไมเอาบอกมักบอกเอาไว้เอาเอายืมของเขามาคืนเอา โทษมาเขาไปตาของซอนเขาก็เห็นแต่แต่ยังดาวเห็นแต่จะขอร่วมเบิ่งก่อนเห็นแต่จะขอร่วมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้ก็มีแฟนเอาไปมีแต่มีแฟนเอาไปมีแต่มีแฟนเอาไปเอาไหมคนรอทำไมเอาไหนบ่ละเอามาน้องมามาเป็นละมันดาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปจะถึงบางกอก พี่ไปประจำเด้อไปนั่งกับพี่พอละน้องไปนั่งพี่พอละน้องพี่ก็ได้เขาพี่จะพาไปเที่ยวมาสองคนเที่ยวเที่ยวใส่อะไรใจอายละแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่น้องในอีนานั่นนาพี่น้องในอีนาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ จริงแท้ แกนั่นของแกแกบอกว่าแกเป็นของแกเอ้าก็เลยต้องเราไปของแกของกันตั้งสองร้อยมาแกเอ้าแกยืนเรื่องที่ทำที่ไม่พูดแม่ว่าแกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้จะบอกฉันไม่ฉันก็ไม่รู้จะแอบคิดว่าเป็นโตชาบูฉันเอาอยู่ในประตูผมก็รู้ว่าผมเป็นของแท้เรื่องมึงเรื่องแค่ฉันไม่กลัวแน่สามมาเป็นชุดฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันก็คงจะด่าแย่ของแท้ของแท้เดี๋ยวคนของแท้เดี๋ยวคนของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สรุปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนว่าฝั่งลาวฝั่งไทยผู้ที่กทมและผู้ที่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี